พารุ่
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
งวิ่งเลย
นี่เองใครอยู่นี่ ละเองอยู่นี่
พารุ่งวิ่งเลย
รุ่งนำทีมค่ะ
อนุจะพาแม่ลงทะเล เราจะลงทะเลกันนะคะ มา พวก ยายๆลงไปก่อนแล้ว
ให้เด็กน้อยเดินตามหลัง
เราลงไปทีหลังนะคะ อู้ บรรยากาศสวยเท่าวันนี้ แดดออก นิดๆมาเร็วมาเร็ว ตอนลงนี่ง่ายมากเลยนะวิ่งเลยเบรกให้อยู่นะคะคนสวย คนสวยเบรกให้อยู่นะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ใครอยากเล่นน้ำทะเลกับพาลุงมาหาหนูพาลุงได้นะคะ พาลุงจะเป็นไกด์วันนี้ดูเรือจอดเยอะหลายลำเลยอะ
ไม่เคยเห็นเรือเหรอ
นู่น 5-6 ลำ ไม่เคยเห็น เรือใหญ่ที่บ้านไม่มีเนาะ
ก่อนลูกเอ้ยไม่มีเรือบ้านไม่มีเรือแต่แม่ไม่มีเรือ
ที่บ้านมีแต่เรือพาย ไม่มีเรือใหญ่อย่างนี้ เนาะพาลุงเนาะ บ้านเกิดเราไม่มีเรือใหญ่ขนาดนี้
มีแต่เรือเจล
มีแต่เรือพาย เรือไอ โอ้ย ตามมาค่ะ โอ้โหเบรกไม่อยู่ค่ะ หนูนักท่องเที่ยวเดินตามมานะคะ2 คน 3 คนกับพี่ไกด์ เบรกก่อนกินผลไม้ที่ชอบก่อน ผลไม้ที่ชอบของหนูนะคะ มาลูกตอนขากลับค่อยกินอีกค่ะ <laughs> นู่นมาตามแล้วทันแล้วนะ เร็วเร็ว เดินก่อนเดินมาเดินมา
ไปก่อนเหรอกลัวไอ้ตัวเล็กกันดิ
อย่าเพิ่ง
ไม่ตาม ไม่ตาม
แน่ใจ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้ไปตามกันก่อน <laughs> ใช่
หมาไปดีกว่า มองเงินที
มามามา พาลุงมาลูก
ก็นะ วิ่งตามวิ่งไล่ ได้ยินเสียงใช่ไหม อ๋อ
มา
ไม่รู้เขา
ตามหนูมาตามหนูมา โอ้ หนูนำขบวนนะคะ หนูไม่ได้นำขบวนหรอกพวกยายายกับพี่ยาย่าไปก่อนแล้ว พี่แก้วไปก่อนละ พาลุงพอลล่าตามหลัง
ผมมีน้ำอีกแล้ว โอ้
ค่อยเล่นไป
เอาความน่ารักบนทรายก็แล้วกัน
ได้ครับถ้าเล่นไม่ได้ก็ยืนข้างบนนั่นแหละ เฮ้ยแต่เยอะกว่าเมื่อวานนะเนี่ย
<laughs> ดีกว่าเมื่อวานเยอะ
ดีกว่าเมื่อวานหน่อย ดีแค่พูดเอง
ตามมาค่ะตามมา
อะไรไปสไลด์อยู่
ตามมาตามมา ฝนหลังฝนตกนะคะนี่
ดีกว่าเมื่อวานดีกว่าเมื่อวาน
ยายกับพี่แก้วเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวรอแล้ว เรามากับนักท่องเที่ยวสองท่าน
ทำไมมันก็สไลด์ด้วย ยาย่านะ
สไลด์เมื่อวานไง มาก่อนแล้วนะอย่ามาไอ้นี่ตะกร้านี่นะนี่ ปะพน ตะกร้าตะกร้า
เล่นนะลูกไม่เล่นนะเหนื่อย เหนื่อยนะ
<laughs> ไปไป
เหนื่อยคนเก็บเด้อ
อย่าหางานให้แม่ทำนะคะ ไปค่ะลูกไปค่ะ
ก็เก็บนั่นแหละ
เมื่อวานก็เนี่ยเตะตะกร้านี่กระจุยกระจาย
ผมก็เก็บตรงนั้นน่ะกระจุยกระจายเข้าในป่าหมดอ่ะ
เหรอ
ใช่ตามเก็บกันอยู่
โอ้ตรงนี้ดินเหนียวนะนี่
โอเค be careful here you see soil have a problem.
ดินเหนียวดินเหนียว
Okay, many time here.
ตรงนี้เขาเพิ่งมาปรับพื้นที่ใหม่ พอปรับเสร็จปุ๊บฝนก็ตกมาปั๊บ เป็นดินเหนียวเหนียวเลยอ่ะไปเดิน ไปทำอะไร
โจมตีแล้วมือดูตัวสัตว์
ไปไปไปเยี่ยวใคร
เที่ยวน้องเรื่องไหม
เดินลูกไปถึงไหนแล้วเนาะ ลูกสาวนี่รู้ ว่าหนูจะลงตรงไหน ไปเร็ว พาลุงจะวิ่งลงสไลเดอร์
กี่น้องวะ
จียองว่าบืน
เราดูนี่กี่มา
โอ้ แม่ก็ลื่นเอาลูกก็ลื่นสไลเดอร์
ปลาอะไรที่
พี่โอ นู่นยายกับพี่แก้วเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวแล้วไปแล้ว ดูดูดูอย่าไปทางนู้นนะคะ เสื้อผ้าเสื้อผ้า ไปลงลง ลงไปทางนู้น โอ้ยแว่นตาน่ะแว่นตาน่ะ ไปไปดะ ไปเร็วไปเร็ว ลงน้ำลงน้ำ ลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะ วันนี้เรือก็เยอะเยอะ ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> พอลล่าจ๋าพอลล่าไปหาแม่เลยค่ะลูก ไปหาแม่เลยค่ะ ไปเร็วไปเร็ว ไปหาแม่ค่ะหาแม่ หนู หนูอย่าไปหายาย หนูหนู
Before you come here, yeah, on the right hand, you can see on the left side the safety first. In the road, you can turn on the right side you can see. Because sometimes you want to one you take to be careful. Enjoy.
<laughs> ไปเล่นกับยายแล้ว
ไปดื่มนมจะไปดื่มนมยายทองจะไปกินนมทองนะ กินนมยายทอง
<laughs> ลงแม่แล้วนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาละ Baby baby ฮัลโหลมาดาม ฮัลโหลพี่เต เดี๋ยว baby ไปหามาม่า เดี๋ยว baby วิ่งไปหามาม่า เออ เออ โอ้ทำอะไรคะนี่ทำอะไร โอ้ happy เออ happy นะ โอ้ย กลัวโทรศัพท์นะ โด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  โอ้ <laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ หาแม่ค่ะ หาแม่ เออ <laughs> เล่นกันสนุกสนานนะคะ